สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องจะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดของคนมหาชัยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางของคนมหาชัยนะคะ เข้าไปที่ เจ็ดสามสามเจ็ด ล่างเต็มๆเลย เออ มื้อนี้นะคะ คนมหาชัยพร้อมจะปล่อยแนวทางต่องวดมาฝาก เอฟ ซี แล้ว พร้อมย้ำมาพร้อมว่า ชุดนี้ล่างอย่างเดียวว่าสั่น จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางดีๆในคลิปนี้เนาะไผเข้ามาแล้วนะคะเช่นซองกับฝากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ซอยกดไลค์นะคะ ซอยกดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้กำลังใจกันแล้ว ใครยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆเนาะที่ทางช่องได้นำมาฝากนะคะอ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าว่า แนวทางที่คนมหาชัยปล่อยมาในมือนี้เป็นตัวใดไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องนะคะ เป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆเนาะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นบ่ายวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เออบ่แมนมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ <laughs> ฝ่าวโบดเซียนส่องกระไดโอ้ยว่ามันเบิ่งคักเบิ่งดีแล้วนะคะเอาวันที่ยี่สิบสี่เออ แต่ว่ากะมื้ออื่นก็สิฮอดแล้วล่ะยี่สิบห้านะเว้าล่วงไปแน่จังหน่อย <laughs> โอ้ผิดกะบ่ยอมรับผิดดินางอันนี้ว่าซั่นจ้านะคะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่เด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะเหลือเวลาอีก ห้าหกมื้อนะคะก็จะถึงเลขรัฐบาลไทยแล้ว ถือว่า เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเหลือเวลาอีกบ่ถึงสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เฮาเนี่ยควรที่จะเข้ามาเบิ่งแนวทางมาหาแนวทางนะคะ คิดว่าคุณพ่อคุณแม่กันเริ่มเข้ามาหาแล้วนะคะเว้าถึงแนวทางที่ เอฟ ซี รอคอยเนาะเจ๊ซองก็เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะกับฝากแจ้งแน่นะคะสำหรับบ่ว่าสิเป็นเลขล็อกล่างอย่างเดียวของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนซองลงคลิปให้แล้วจังใดก็ฝากเข้าไปหาเบิ่งคลิปน้ำแน่นะคะ แล้วก็เอ่อแนวทางเอ่ออีหยังเนาะถามกันเข้ามาเนาะ เพิ่นถามอ๋อเลขวิ่งเงินล้านเออเลขวิ่งเงินล้านมาไปนะคะเลขวิ่งสายทหารมาไปลงให้หมดแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่มาแล้วนะคะน่าจะลงตั้งแต่ สี่ห้า วันก่อนแล้วนะคะจังใดผู้ใดที่ตามแนวทางนี่อยู่นะคะกะลองเข้ามาในช่องนะคะผู้ใดหาบ่เป็นกะพิมพ์อยู่ ช่องค้นหาทาง YouTube น่ะเนาะพิมพ์ว่าบุญนำโชคนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะเห็นรูปบุญนำโชคใส่เสื้อขาวๆคุณพ่อคุณแม่ให้จิ้มตรงรูปเพิ่นเลยนะคะมันจะเด้งขึ้นมานะคะหน้าหลักของบุญนำโชคเลยคุณพ่อคุณแม่จะเห็นคลิปเบิดทุกคลิปนะคะที่เซียนส่องลงไปเนาะอ่านหน้าปกแล้วก็อ่านวันที่ดีๆนะคะลองค้นหาดูนะคะลงให้หมดแล้วนะคะเห็นถามกันเข้ามาเซียนส่องก็เลยฝากแจ้งฝากประชาสัมพันธ์แน่นะคะ ส่วนคลิปนี้เนาะจังที่แจ้งต้นงวดต้นคลิปไปแล้วนะคะว่าเป็นในส่วนแนวทางนะคะของคนมหาชัยนะคะหลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่นี่ หลักฐานเดิมนะคะแนวทางของคนมหาชัยนะคะ เพิ่นปล่อยมานะคะปล่อยชุดบนชุดล่างมาเออเดี๋ยวเอาชุดล่างให้เบิ่งก่อนนะคะอันนี้คือชุดบนชุดที่มันเข่านี่อ่าเดี๋ยวสิอธิบายสู่ฟังก่อนอย่าฝ่าวดราม่านะคะอย่าเพิ่งดราม่ากันนะคะ มีใจ <laughs> เนี่ยว่ามันเปิดไปแล้วอ้าวนี่นะคะ นี่เนาะ อันนี้คือชุดล่างนะคะชุดล่างหลุดไปนะคะให้เลขจับคู่มาสามหางคุณบอกคุณแม่ก็ต้องยอมรับว่ามันหลุดนะคะหลุดก็คือหลุดนะคะแต่ว่า ชุดที่เพิ่นปล่อยนะคะชุดที่เพิ่นมั่นใจแห้งนะคะก็คือชุดบนอย่างเดียวเซียนส่องก็บอกอยู่นะคะว่าเซียนอ่าคนมหาชัยเนี่ยเพิ่นฝากคำมาบอกว่า ชุดบนของเพิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินดีอยู่เด้อ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะแล้วเซียนส่องก็เว้าในคลิปอยู่เนาะว่าถ้าเกิดผู้ใดมักเลขชุดนี้นะคะอย่าลืมกันบนกันล่างไว้ด้วยนะคะผลปรากฏว่าสูตรนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่สูตรบนอย่างเดียวมันลงไปล่าง ให้เลขจับคู่มาสามหางเก้าสาม เจ็ดสามและก็สองสามผลปรากฏว่าเลขล่างออกไปที่เจ็ดอ่าสามเจ็ดเนาะสามเจ็ดล่างนะคะชุดบนเพิ่นก็เลยไปลงล่างค่ะคุณพ่อคุณแม่เออเอาบานนี้นะคะเพราะว่าเพิ่นพึ่งมาปล่อยแนวทางให้เฮาเบิ่งเนี่ยเปิดตัวงวดแรกเอองวดแรกแหกมาเลยคุณพ่อคุณแม่เป็นจังไดเซียนส่องว่าถึงแม้ว่าเพิ่นจะให้บนหรือให้ล่างเนาะบนมีสามหางล่างมีสามหางเฮาติดกันบนกันล่างไว้นี่รวมแล้วแค่หกหางเท่านั้นนะคะไม่เสียหายเลยนะคะบัตรที่นี่มือนี่เนาะเส้นอ่าคนมหาชัยนะคะเออเซียนส่องเลยสิอื่นอันไปแนวอื่นนะคะนำเสนอหลายวินเลขนะคะคนมหาชัยนะคะเพิ่นได้ปล่อยแนวทางนะคะชุดล่างอย่างเดียวมาให้เฮาก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะว่าเป็นตะคือมักน้ำบอนะคะเดี๋ยวชุดบนนะคะได้นัดกันแล้วล่ะอ่าคนมหาชัยบอกว่าให้ขอคัดเน้นกว่านี้ก่อนอ่าขอเน้นเน้นขอมั่นใจกว่านี้ก่อนนะคะเพิ่นกำลังคิดอ่าคำนวณตัดเพื่อจะให้เหลือแค่สามหางนะคะขอเพิ่นคัดก่อนนะคะคัดเสร็จแล้วนะคะจะ ติดต่อมาหาเซียนส่องให้เซียนส่องเอานำเสนอนะคะวันนี้เราเอาชุดล่างอย่างเดียวไปก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าบอกมาหลายแล้วห่วมสิงงแล้วว่าซัน เอฟ ซี ว่าจักแม่นหยังดอกนั่งอันนี้เว้าไปเว้ามา <laughs> หนูก็เริ่มงงเจ้าของให้กันนะคะ ขออ่าขอเซียนส่องเขียนสักครู่นะคะ คนมหาชัย นี่ละหนูบอกแล้วนะคะถ้าผู้ใดเอาแนวทางมาแบ่งปันแล้วแบบปล่อยแนวทางแบบว่าไม่ได้หวังหยังค่ะนะหวังแค่อยากให้ เพื่อนๆมีโชคมีหมานนำกันเนี่ยเลขมากเขาโหลดงวดแรกนี่แฮงโอ้ยน่าจับตามองเข้าของเพิ่นอีหลีนะคะน่างวดนี้ตัวเลขก็น่าสนใจพอสมควรนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่ง ตค หกเจ็ดนะคะชุดนี้นะคะเป็นชุดล่างอย่างเดียวก่อนนะคะ อ่า สำหรับตัวเด่นตัววิ่งนะคะขอเช็คอีกรอบก่อนนะคะหาจำผิดเนาะ โอเคนะคะ ตัวเด่นนะคะใครจะวิ่งจะเอาไปรูดนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะล่างงวดนี้นะคะของคนมหาชัยนะคะเด่นไปที่เจ็ดเม็ดเดียวค่ะ จับคู่มานะคะสามหางคือเก่าเหมือนเดิมนะคะสูตรเพิ่นสิเป็นจังสีเลยนะคะจะไม่เกินสามหางนะคะ งวดนี้นะคะจับมาได้ก็มี เจ็ดศูนย์ค่ะ เจ็ดหนึ่งค่ะ แล้วก็เจ็ดแปดค่ะคุณพ่อคุณแม่ เด่นเจ็ดนะคะจับคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปดอ่าเส้นสองวามงามอยู่นะคะทรงคืออยู่เนาะสำหรับชุดล่างนะคะลองดูนะคะ นี่เดี๋ยวจึงได้เฮากะล่อชุดบนเพิ่นอีกรอบนึงนะคะว่ามันสิเป็นตัวเดียวกันบ่หรืออ่ามันสิเป็นในลักษณะใดนะคะเดี๋ยวค่อยติดตามอีกรอบนึงนะคะมื้อนี้เอาชุดล่างไปก่อนก็บ่แน่คือกันนะคะ อ่าเพิ่นก็บอกว่าชุดล่างนี่ก็บ่แม่นว่าเคยบ่เคยเข้าเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะก็มีเข้าเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันมันเดินบ่ค่อยบ่ค่อยทีเออเดินไม่ทีเหมือนบนเฉยๆนะคะแต่ว่าก็ชะล่าใจไม่ได้เหมือนกันนะคะมักลอยมาดีคือกันนะคะ เอฟ ซี ลองพิจารณาเบิงงวดนี้นะคะเส้นซองว่าคืออยู่นะคะสำหรับชุดล่างเนาะคิดว่าจะถืออกถือใจ เอฟ ซี แฟนช่องหลายท่านหลายคนอยู่คือกัน แต่ว่าเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ว้าจากมาแต่ใสเนาะคุณบอกคุณแม่เป็นยังเงินเส้นซองเปิดไปใส่เห็นแต่ผู้ปล่อยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งลางว่าสั่น เออมาแต่ใสหนูยังบ่หูที่มาที่ไปอยู่นะคะสำหรับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะกระแสมาจากไสกับบ่แน่ใจคือกันเนาะอ้าว เอฟ ซี ลองเบิ่งนะคะอาจสิมาหรืออาจสิบ่มาก็ได้นะคะเลขดังเป็นไปได้เบิดเนาะ อืมอ่าแคปหน้าจอนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะในส่วนแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของคนมหาชัยนะคะในส่วนล่างอย่างเดียวกะตามนี้เลยคุณพ่อคุณแม่มักน้ำเพิ่นกระจัดขัดกับพานนะคะหรือว่าสิล่อเบิงชุดบนเพิ่นก้อนอีกรอบนึงก็ได้นะคะยังไงก็เซียนส่องได้มาปุ๊บจะรีบนำเสนอปั๊บนะคะคือจังทีว่าช่วงนี้มันกลับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะตัดสินใจบ่ทันท่วงที่นะคะอ่ะก่อนสิปิดคลิปนะคะกับฝากแน่นะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจนะคะอยากได้ตัวซอยดีๆเนาะไปซอยรักษาเรื่องฝ้าเรื่องกะเรื่องจุดด่างดำสิวผิวหมองคล้ำหน้าเหี่ยวหน้าแห้งนะคะหน้าบ่มีความชุ่มชื่นหน้าบ่เปล่งปลั่งหน้าบ่มีน้ำมีนวลคุณพ่อคุณแม่คะเซียนส่องแนะนำตัวนี้เลยนะคะครีมหน้าใสของเรานะคะที่เซียนส่องเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งในทุกๆคลิปนี้ละไผสนใจไผอยากลองหรือว่าผู้ใดนะคะใส่แล้วนะคะอยากตุนของเพราะว่าช่วงนี้นะคะใกล้สิ้นเดือนแล้วขอแจ้งแน่จักหน่อยเนาะครีมจะ ขายดีเป็นพิเศษเด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ใดที่ใส่อยู่แล้วบัดนี้อยากสิสั่งไปตุนนะคะอยากให้ฟ้าวตุนไว้นะคะ สิ้นเดือนเมื่อไหร่นะคะขายดีเป็นพิเศษนะคะยันมันขาดสต็อกหนะยันคุณพ่อคุณแม่ใส่อยู่ดีๆอยู่โอ้ย แม่บ่ได้ใส่ครีมมามือสองมือแล้วดิลูกมันคือน่านหอดน่านทรงแถจังสินะเพราะว่าบางเทื่อมันขายดีเกินไปนะคะสต็อกก็ขาดนะคะอยากให้ทุกท่านเดินไปดูครีมที่หน้าตู้กระจกนะคะว่ามันยังเหลือหลายบ่ถ้ามันใกล้สิเบิดแล้วให้ฟ้าวสั่งตุนเพราะว่าช่วงนี้เทิงของสิขาดสต็อกช่วงสิ้นเดือนพร้อมแล้วกะ น้ำท่วมพร้อมคุณพ่อคุณแม่ขนส่งช้านิดนึงนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะยังไงใครที่จะสั่งหรือจะตุนนะคะรีบติดต่อมานะคะท้าให้ลองสองกระปุกขึ้นไปเห็นผลลัพธ์ชัดเจนด้วยตัวเองนะคะแต่ถ้าอยากให้มีหมูทักหมูท่วงเอาไปเลยสี่กระปุกนะคะสี่กระปุกบางคนยังไม่หมดถึงสี่กระปุกก็มีคนถามแล้วนะคะว่าไปเฮ็ดหยังมาหนาคือขาวขึ้นฝ้าคือจางลงถ้าบ่เชื่อเอาไปใส่เบิงนะคะแล้วจะติดใจเดี๋ยวจะหาว่าเซียนส่องไม่เตือนนะคะอ่ะ <laughs> พอแล้วนะคะคลิปถัดไป ฝากติดตามไว้เลยนะคะมาแล้วนะคะสายด่วนจากปทุมธานีนะคะเลขจากผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีฟันมาแล้วเม็ดเดียวนะคะงวดนี้เซียนส่องขอให้เพิ่นจับคู่มานำจับมาให้สองหางคือเก่าคุณพ่อคุณแม่แล้วกะอีกที่เด็ดหนึ่งสายด่วนเตาปูนอ่ากดรอไปได้เลยนะคะคลิปถัดไปรู้กันนะคะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ